เออ
Nu ser du ju inte den.
สวัสดีค่ะ เมียฝรั่ง in Sweden จ้า มาเฮ็ดขนมรังผึ้งกันจ้า หลังกินข้าวมาเฮ็ดขนมรังผึ้งจ้า ขนมรังผึ้งฝั่งสวีเดนเด้อจ้าเด้อ เอาจานมาใส่เท่า ขนมรังผึ้ง
Oj,
จ้า ขนมรังผึ้งฝั่งสวีเดนจ้ากับเมียฝรั่ง
jävlar det var.
in Sweden มากินนำกันเด้อพี่ๆน้องๆจ้าจ้า
Inte, inte som McMahon nu då, eller?
อ๋อนี่จ้ะอ๋อ
Ja, det räcker tror jag.
ผู้กำกับก็มีด้วยจ้าเด้อมีหอดผู้กำกับ
Var man kan hitta den här hallonsylten.
เอาสิอีสโคปเ
Ja, visst. Det är ju hur jävla lätt som helst.
เฮ็ดขนมรังผึ้งกินจ้าหลังกินข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยเพิ่นก็อยากกินของหวานนี่แหละอืมเมียฝรั่ง ฟังสวีเดนจ้ะโอ้ยขั้นขั้นหัวงอกอืมขั้นหัวหมวก <laughs> หลังเลิกงานมากก็ดีประมาณนี้แหละค่ะกินข้าวสองตายายเออลูกชายไปอยู่ลูกชายไปเรียนอีกต่างถิ่น ต่างเมือง อีกเมืองหนึ่ง เอาเป็นนมเหรอจ้า ก็อยู่สองตายายนี่แหละจกตากันกินอยู่ <laughs> เฮ็ดขนมเพื่อกสิกินก่อนมานี่ นะอืม เต็มถาดอาญะมาสิกินเบิด บ่ได้ใส่ข้าวโพดเนาะ เพิ่นบ่กินข้าวโพดแม่ สร้างว่า เอ้ยจะได้จะบ่มักข้าวโพดข่อยละมักกินข้าวโพดข่อยก็เลยกินนำเพิ่นบัดนี้หืเอาข้าวโพดลงใส่นี่ก็หวานเจียวเลยแหละแซ่บเลยแหละ ฝรั่งอีหยังผิดปกติผิดต่างมนุษย์ ข้าวโพดก็บ่กิน เงือดหลาย ทั้งเฮ็ดทั้งจมเด้อค่ะเด้อ พูดไปกินก่อนละพุ่นมากินแล้วก็แล้วเลยบัดนี้ที่เหลือนี่ก็แม่นข่อยเด้อค่ะพี่น้อง เหมาคนเดียวบัดนี้ เงือดหลายเฮ็ดบักหลายหนึ่ง วฟโลบฟโล ขนมเมืองฝรั่งบ้านเฮาก็เอิ้นขนม ไอ้นี่ โอ้ย ทอดด้วย เนยเด้อจ้ะเด้อทอดด้วยเนย เอาเนยทอดมันสิมีเครื่อง ใส่ คือขนมถังแตกก็ว่าบ่แม่นเออ คนให้เข้ากัน แต่มันคอยเฮ็ดคอยใส่บักข้าวโพดน้ำเด้นี่ขนมอันนี้นี่ อืม Det är färdigt va? Hur mycket minut? Hur många minuter?
Du får kolla. Du får lyfta och titta sakta.
Ja. โอ้ โอ้ย เสร็จแล้ว ต้องเปิดด้วย เปิดผ้าม่านกลาง นี่ขนมถังแตกบ่ ขนมอันนี้นี่โอ้ย เนี่ย ขนมรังผึ้งจ้าขนมรังผึ้ง ขนมรังผึ้ง ขนมบ้านเฮาล่ะจ้า ฝรั่งเพิ่นกินอาหารแล้วเพิ่นก็มากินอาหารของหวาน ไอติมจังซี่ อืมขนมรังผึ้งก็กินกับ วิสปาเกล็ดเด้อ หน้าตามันก็ออกมาจังซี่ล่ะจ้ะนี่ในเครื่องพิมพ์ แต่จะแซ่บของเพิ่นอยู่ดอก อุ้ยฮ้อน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 ขนมรังผึ้ง อืม แซ่บจ้ะแซ่บ อืม สุดยอดเลยจ้ะแซ่บหลายอืมแซ่บ กินกับครีม กับฮารอนซีน กินกับแยมเนาะใส่แยมแซ่บ เราไปกินก่อนละจ้ะ กินอันเดียว ต้องใส่กินอันหนึ่งเลยก็จบ จบข่าว ข่อยผู้ต่อบันสามต่อ อืม อืม มันสิเป็นขึ้นรูปหัวใจ ขนมรังผึ้ง อืมแซ่บแซ่บ Vill ni ha mer?
Säg Lidl!
จะไปรีเดอร์บ่ล่ะอืม
Hur långa har den här varit nu här då?
Jag tror det är färdigt.
Nej.
Ja, du kan ta det.
Nej, men den är inte färdig.
That's not.
Normal, den röd lampa,
Mm.
den ska stå och sen har lyser den färdigt.
Mm.
Fast den här är gammal, vi måste köpa ny, vet du.
อืม อันนี้เครื่องเก่า
Och sen finns det en sån här järn som är lite mer stor, då kan man göra sång.
อืม
Sångvåffla.
โอ้คันเสประตูเบ็ดอ่ะ
Ja, det, det, det är så här någonting då.
อ๋อ
Kan man göra sång.
อืม
Sångvåffla.
อ๋อ มันจะคือเครื่องใหม่ เครื่องนี่มันใส่โดนแล้วจ้ะ อืม อะไรแว่นตาเดเลิศ อะไร
Man kan ju titta lite, vet du.
เปิด โอ้ย สุกแล้วเด้
Jag är inte färdig, lite mera.
มันมักกรอบๆเด้อพ่อใหญ่
Men jag är mer.
มากินกรอบๆอืม มากินขนมน้ำกันเด้อจ้ะเด้อขนม แหม่ขนมรังผึ้ง ใจข่อยได้อยากใส่ข้าวโพดอืมยามได้เจ้าสินี้
Du får, du får göra så här långt.
เอาเสีย ข้าวโพดใส่
Samma hjärta, vet du.
เออ กินเข้าไปกิน
Ja. Kin.
เอาเจ้าของบ่กินทำไมเฮ็ดให้หมู่กินเอา
Hjärta. Kin min hjärta.
อ้าปากอ้าปากหน่อยจะให้หนึ่งบาท
Kin. Nej, inte nu.
<laughs> อืม ชอบเลย พูดเอาไปอีกแล้วกินหลายๆ เท่า
Får du göra en ny då.
อ๋อ
Oj.
กินหลายๆเด้อสิได้แข็งแรงพ่อใหญ่เอ้ยอืม สิบ่ได้จมว่าหิวอีกอืม ข้อยก็มักคือกันเจ้ากินข้อยก็มักเฮ็ดคือกันอืม อืม อืม โอ้ยแซ่บของเพิ่นน่ะสุดยอดเลยอืม เฮ็ดกินเองก็แซ่บอยู่บ้านนะจ้ะถ้าซื้อมามันก็จังซั่นแหละอืม แซ่บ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 อืม กินสิเบิดแผงเลย อืม ทั้งกินทั้งเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อจ้ะอืม ขนมถังแตกฟัง Sweden เด้อจ้ะเด้อ อืม ทำเองกินเองจ้า อืม อ้วนช่างมันอืม ท้องแตกดีกว่าของเหลือเพิ่นว่าอืมแม่นความเพิ่นว่าอืมของมันแซ่บก็กิน อืม อืม ทอดอีกแต่หลายค่ะ บักหลายหนึ่ง ซองหนึ่งก็ได้บักหลายหนึ่งเฮ็ดแบบ ซื้อมาซื้อซองแบบสำเร็จเลยจ้ะอืม แค่แค่ใส่ แค่ใส่ smör อืม เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม จะแม่นจ้ะอืมละลาย อืมละลาย smör ก่อนเอามาใส่ เอามาคนเข้ากันก็แค่นี้จบค่ะอืม อืม ซื้อแบบ เป็นซองสำเร็จมากจ้ะ แค่มาละลายกับ smör smör ว้าวข่อยคือเสอมีผู้ใดเว้าพื้นข่อยเนาะบัดนี้ แหน่ สะสะอึกจังซี่เขาว่ามีคนเว้าพื้นแม่นบ่ อืม ความคิดตาการ โอ้ยอีกจังหน่อย อืม ก็สิทอดจนเบิดนี่ล่ะจ้าอืม เพราะว่าได้เฮ็ดแล้วก็ต้องทอดให้มันเบิดกินบ่เบิดก็ จังว่ากัน <laughs> จังว่ากัน อืม เพิ่นพากินหยังก็กินเบิดเฮ็ดนำเพิ่นอืม จังได๋ก็บ่แล้วอาหารอาหารไทยตำบักหุ่งใส่ปลาแดกของข่อยดอกอืม ทำท่ากินไปซื่อๆนี่ล่ะ มาอยู่นี่โดนก็บ่ทันได้ชินกับอาหารบ้านเพิ่นเด้อจ้ะเด้อข่อยนะ แต่บ่มีปลาแดกข่อยตายแน่นอน อู้ เสร็จแล้ว เอาออกมา
Åh, nu är jag imlad.
อิ่มแล้วบ่ เออ
Nu är jag im.
ชัว อืม
Har ont som helvete i min tand.
Så du kan smörja den här salvan.
Ja, men tanden sitter ju...
Samma. Jag vet.
Tanden sitter ju McMallös.
Jag vet.
Nästan ramlar. Jag har ont som helvete.
Ja, kan jag lägga den här lite, det är mera lite kola, inte så ont.
Det gör ont som helvete nu.
Nej, du kan ställa den här.
Jag vill ju inte ha när jag ska åka med Stefan där.
Jo, det smörjer idag, imorgon. Sen mera känna, känna med om man har lört.
Ja, men jag säger det att tanden håller ju på att samma ramla.
Jag vet, man lört. Man lört, men när man har mera inte ont.
Ja, men tanden är samma helt lös.
Ja.
Man känner så här. Vänta, man kan...
Mm. Men ont eller?
Ja.
Ja, du kan smörja lite ha i vatten, ja.
Den här gul, så här.
Mm, mm, mm. โอ้ ปวดแขวอืม เพิ่นก็บ่กล้าไปถอนมื้ออื่นเพราะว่าสิพาลูกไปเที่ยวนะ อืม ถ้าพาลูกไปเที่ยวก่อนกลับมาก็จังค่อยสิมาถอนมาซ่าน ถ้าถอนเพิ่นย้านเพิ่นย้าน แก้มเพิ่นมันบวมสิย้านไปเที่ยวบ่ได้เพราะว่าได้ซื้อตั๋วแล้วจ้ะอืมเพิ่นสิไปเที่ยวเรือกับลูกชาย วันอังคารอืมก็เลยบ่จองบ่จองเขาถอนอืมนอกผู้เฒ่าอืม ย้านบ่ได้ไปเที่ยวกับลูกชายว่าซ่าน อืมไปสองคนกับลูกชายเพิ่นนั่นแหละข้อยบ่ได้ไปนำดอกข้อยติดงานข้อยคาเฮ็ดงาน อืม ทาง holiday ก็จะค่อยว่ากันใหม่ จังว่ากัน อืมสิไปเที่ยวไสก็ได้ แต่เมืองไทยบ่ได้ไปดอกเด้อจ้ะ ตั๋วแพงหลายอืม เงินบ่พอ อืม พอคือบ่พออืมกลับมาบัดทา อิหยัง มีรายจ่ายมีหยังจั่งซี้นะอืม ก็อยากเก็บสะสมไว้จักหน่อยอืมตอนนี้ซื้อนั่นซื้อนี่หลายโพด มันก็เลยคือจั่งใช้เงินหลายเกินโตอืม ก็เลยเพลาๆจักหน่อยก็เลยบ่อยากไปเมืองไทย บ่แม่นว่าบ่มี บ่มีพอสิได้ไปเมืองไทยดอกแต่มันก็เออเราก็อยากเก็บกำไว้จักหน่อยเพราะว่าเราใช้จ่ายหลายเนาะอืม ซื้อนั่นซื้อนี่ ตอนโควิดนั่นล่ะซื้อคักซื้อแน่โคตรพ่อโคตรแม่ซื้อคักซื้อแน่อืม อยากได้หยังก็เอาอยากได้หยังก็เอา จุดจุดจุด สู้ งามงามเลยจ้ะเด้อเอ้ยถอดออกมาแล้วสวยมากอืม ชั่ว ขนมรังผึ้ง แย่ คือรังผึ้งบ่จะว่างามเด้ ถอดออกมาแล้วสวย สิได้ห่อไปกินที่ทีมงานนำแหละมื้อนะแต่เช้า อาทิตย์นี้เขาเช้าจ้า เหตุงานอาทิตย์เว้นอาทิตย์อืม หนึ่งอาทิตย์เข้าตอนสะตอนเช้าหนึ่งอาทิตย์เข้าตอนแลง นี่ล่ะอืม เมียฝรั่งบ่ได้อยู่ซื่อๆดอกจ้าทำงานจ้าอืม อยู่ซื่อก็บ่มีเงินกิน ผัวบ่รวย พอได้กินได้อยากไปไปมือมือซื่อๆนี่ล่ะจ้าอืม ไปเฮ็ดก็พอได้หนุนได้ เออ ให้ลูกให้เต้าให้พวก ครอบครัว บ่ได้ลำบาก อืม ก็ดีอยู่ ได้บรรจุแล้วก็โอ้เฮ็ดมาหลายปีแล้วจ้ะอืมก็โอเคอยู่ อืม เพราะว่าสามีบ่สามีไม่รวย เราก็ต้องช่วยกัน อืมซอยเพิ่น ทุกสิ่งทุกอย่าง อืม ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถึงไม่ถึงจะมีผัวฝรั่งก็ไม่ได้ ก็ไม่ร่ำรวยอย่างที่เขาล่ำลือกัน แม่นบ่พี่น้อง อืม ซอยๆกันไปนี่ละจ้าอืม เดี๋ยวนี้อีหยังหยังก็แพงเบิด แพงคักแพงแน่อืม อืม มีลูกชายคนเดียวก็รักดังป่านดวงใจ เออ ลูกสิชั่วสิดีกับลูกของเฮา เอ้ยบ่เคยคิดว่าลูกสิ อันนี้จักเทื่ออืม เฮ็ดงาน หนักทุกวันทำโอเกือบทุกอาทิตย์นี่ก็คือเพื่อลูกล้วนๆเด้อจ้ะเด้อเออ ย่านลูกลำบากคือแม่สมัยตะกี้อืม อันนี้เฮ็ดเพื่อลูกอีหลีอีหลอเฮ็ดคักเฮ็ดแน่อืม เก็บกำไว้ให้ลูกคนเดียว ลูกชายคนเดียวล้วนๆอืม ถ้าเขามี ครอบครัวมีหยังของเขาอย่างหน่อยเขาก็มีมูลของแม่ อืม แม่สั่งไว้ให้ แม่ก็พอสั่งไว้ให้อืม บ่หน่อยก็หลายอืม เพื่อลูกชายล้วนๆอืม ทำทุกอย่างทุกวันนี้ก็คือเพื่อลูก อืม บ่เคยมีลูกนำเขาเนาะ <laughs> มีผัวคนเดียว มีลูกชายคนเดียวก็ฮักก็หวงตัวเนาะอืม ตั้งแต่เกิดมา คนแรก อืม คนแรกแหกหมานอืม ผัวฝรั่ง เฮ้ยคัก โอ้ย เหลือง เออ แซ่บแซ่บ ว้าย ขาดซ้ำ อืม มันกรอบจนมันอันนี้ เบาหลาย โอ้ยยำได้สิแล้วเนาะอีพอ ไปไหนยำบักหลายหนึงจ้า มึงก็เด้อค่ะพี่น้องค่ะมากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อเออ ขนมรังผึ้งฟัง sweden จ้าอืมแจ้ ได้หลายแล้วจ้าหนึ่งสองสามสี่ เนี่ย เอ้ยประกอบอื่นก็สิได้ห่อไปกินที่นี่อยู่ทีมงาน ต้องทอดให้เบิดจ้าถ้าเฮ็ดแล้วก็ต้องทอดให้เบิด อืม ยามใดก็สิแล้วนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเลย ขนมรังผึ้งเจ้านี่อืม นี่จ้า ได้แล้วจ้า ขนมรังผึ้งรังผึ้งฟัง sweden จ้าเมียฝรั่ง in Sweden เด้อจ้าเด้อฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำในเด้อจ้าเด้อก็สิมีคลิปคลิป ถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆจ้าแบบบ้านๆจ้าก็บ่ได้อิหยังหลายมากมายดอกจ้า อืม จังได๋ก็ฝากคลิปนี้ไว้นำในเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า เฮโด